เมื่อนี่สิพาพี่น้องป้องป่ายสุภูสคอร์ <laughs> มาชมต้นผักขี้เหล็กนะจ๊ะทุกคน เออ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ระบายอ่อนๆ <laughs> เราจะพูดสรรพคุณไม่ได้นะจ๊ะก่อนเก็บผักขี้เหล็กไปให้ยายดิดเท่านี้เราสิแกงให้สุกินทุกคน ยอดมีแต่ยอดอวบอวบอ้วนๆผัดยามมันสิอยากได้แต่ยอดงามๆอวบอวบอ้วนๆผักขี้เหล็กก็ได้ผัดยามคนว่าสั่นอวบอวบอ้วนๆแน่นี่เว้ยคืออ้วนแท้บ่งามเพื่อนแนวตีเพิ่นยามมันยอดอีหยังอึ่งแม่ไข่จังสิอยากได้แต่โตไข่ๆโตแม่ๆโตอ้วนๆอวบๆผัดยามเฮาเพิ่นนะเธออ้วน <laughs> เธออวบไปเธอกินเยอะเธอแก้มเยอะเธอคางสองชั้น <laughs> มันก็อุดมสมบูรณ์นะทุกคนกินดีอยู่ดีมีความสุขในการกินแล้วก็กินไปนะ <laughs> ล่าสุดนี่เธอทุกคนอันนี้แหมแกงผักขี้เหล็กนี่แหมยายนิดต้มน้ำเดียวเด้อจ้าเพิ่นท้าทายความขมหลายขมเลยล่ะบัดนี้ <laughs> แต่ก็กินได้นะเพราะว่าเรากินกับเครื่องเคียงอย่างอื่น <laughs> ยายนิดบอกซื้อต้นหอมมาใส่เดี๋ยวสมลืมแต่ยายนิดแล้วแกะหอมแดงใส่มันเลยแสบกินกับหอมแดงแหละทุกคนแล้วก็ใส่แคบหมู <laughs> เพราะว่ามันจะได้นัวๆตื่มกันเราชอบใส่แคบหมูนะคะเคล็ดลับของบ้านนี้คือต้มเสร็จแล้วตักใส่ถ้วยเอาแคบหมูมาโรยใส่เราไม่ใส่ในหม้อนะคะเพราะว่ามันจะดูดเอาน้ำย่านางของเราไปแหละน้ำนัว <laughs> มันจะไม่มีเหลือน้ำให้ซดอะไรอย่างนี้นะแหมเฮากันเลยเอามาบีบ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 ีบีบีแคบหมูนะแล้วก็เอามาเทใส่ถ้วยมันเลย <laughs> แล้วก็ตักกินเลยใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเกณฑ์ตักถ้วยใครถ้วยมันไปเลยแงแต่รอบนี้ขมอำล่ำแซ่บดีอยู่ทุกคน รอบที่แล้วยายนิดต้มจืดไปแต่รอบเนี้ยขมนิดนึง พากไปก็หาวไปทุกคนเอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดชีวิตไม่อ้วนมันจะไปอยู่ยังไงวะคนน่ะทั้งกินทั้งนอนกินแล้วก็อยากนอนให้ตัวนี่อยู่ที่ทำงานบ่ค่อยได้นอนนี่ทุกคนเฮ็ดงานอย่างเดียวสิง่วงไปใดก็นอนบ่หลับดอกเพราะว่ามันอยู่ที่ทำงานมันไม่สะดวกเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่ตีโว้ยนอนเอาแต่สิตื่นยามใดก็สร้างค่ะแม่ <laughs> สุขไม่สุขอยู่ที่ตัวทำไม่ใช่ขึ้นอยู่กับใครนะทุกคนแต่บางทีก็อดคิดไม่ได้เนาะเออทำไมเขาสองมาตรฐานสามมาตรฐานอะไรเนี่ย <laughs> กินอิ่มนอนหลับน่ะดีแล้วถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับนี่สิน่าคิดเนาะทุกคน <laughs> พุ่นน่ะได้พุ่นน่ะได้เต็มกำหนึ่งกำมือแล้วทุกคนเอ้ยยอดงามหลายมีแต่ยอดอวบอวบอ้วนๆมีแต่ยอดสวยๆ <laughs> แซ่บเด้ทุกคนมันเป็นฤดูกาลของเขาเนาะ <laughs> วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อขอบคุณที่รับชมจ้า